สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ข่าวลือสร้างความวุ่นวายในใจ แต่เมื่อความจริงถูกเปิดเผยแล้ว เรื่องราวนั้นอาจยังทิ้งความเจ็บปวดไว้ พี่น้องครับ เรื่องราวในตอนท้ายของพระธรรม2 ซามูเอลที่ 13 คือภาพครอบครัวที่ถูกฉีกขาดเพราะบาป ความสัมพันธ์ที่แตกร้าว ความโศกเศร้าที่เกาะกินใจ นี่คือความจริงอันเจ็บปวดที่เราทุกคนต้องเรียนรู้ เพื่อจะไม่ปล่อยให้บาปเข้ามาทำลายชีวิตของเรานะครับ พระธรรม2 ซามูเอลที่ 13 ข้อ 36 ต่อมาเมื่อเขาพูดจบลง ดูสิ บรรดาพระราชโอรสของพระราชาก็เสด็จมาถึง และร้องไห้เสียงดัง ฝ่ายพระราชาก็ทรงกันแสง และบรรดาข้าราชการก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นด้วย พี่น้องครับ เมื่อบรรดาลูกชายของดาวิดกลับมาถึงวัง ความจริงที่โยนาดาบพูดก็ถูกยืนยัน คือมีเพียงอัมโนนเท่านั้นที่เสียชีวิต พี่น้องครับ นี่คือภาพของบ้านที่เต็มด้วยความโศกเศร้า ส่วนอับซาโลมก็หนีครับ เขาหนีไปอยู่กับทัลมัย ลูกชายของอัมมีฮูด พระราชาเมืองเกชู พระธรรม2 ซามูเอลที่ 13 ข้อ 38 ฝ่ายอับซาโลมก็ทรงหนีไปยังเมืองเกชู และอยู่ที่นั่น 3 ปี พี่น้องครับ คนที่ตัดสินใจทำบาปจะต้องหนีไปเรื่อยๆ และไม่มีความสุข เพราะความจริงจะตามกวนใจทำให้ขาดความสงบสุขในใจตลอดเวลาครับ วิธีที่จะนำความสุขกลับมาไม่ใช่การหนี แต่คือการยอมรับสิ่งที่ทำและนำสิ่งนั้นมาสารภาพครับ พระธรรม2 ซามูเอลที่ 13 ข้อ 39 แล้วดาวิดพระราชาตรอมพระทัยอาลัยถึงอับซาโลม เพราะการที่คิดถึงอัมโนนนั้นคลายลง เนื่องจากเขาสิ้นชีพแล้ว พี่น้องครับ ความตายของอัมโนนและการหนีไปของอับซาโลมทำให้ดาวิดเต็มไปด้วยน้ำตา พี่น้องครับ หากเราปล่อยให้ความบาปอยู่ในชีวิต ความสงบและสันติสุขก็จะหมดไป แต่หากเราพลาดทำผิดพลาดไปแล้ว การหนีไม่ใช่ทางออก แต่คำตอบที่ถูกต้องคือการกลับใจและสารภาพในสิ่งที่ทำลงไปนะครับ พระธรรม1 ยอห์นบทที่1ข้อ9 ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงซื่อสัตย์และเที่ยงธรรม ก็จะทรงโปรดยกบาปของเรา และจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้น พี่น้องครับ ทางออกเดียวสำหรับมนุษย์จากบาป ไม่ใช่การปกปิดหรือหนี หรือการทำดีเพื่อชดเชย แต่คือพระคุณของพระเจ้าที่สำแดงผ่านพระเยซูคริสต์ผู้สิ้นพระชนม์เพื่อไถ่เรา เพื่อนำสันติภาพและสันติสุขระหว่างพระเจ้ากับเรากลับมา พี่น้องครับ ไม่ว่าความผิดนั้นจะหนักหนาแค่ไหน วันนี้ทางเดียวที่เราจะได้สันติสุขที่แท้จริง คือการกลับใจใหม่ และนำสิ่งนั้นมาสารภาพต่อพระเจ้า และกับบุคคลที่เราได้ทำผิดต่อเขานะครับ การกลับใจและสารภาพเป็นก้าวแรกสู่การเยียวยา เมื่อเรายอมเปิดเผยบาปที่ซ่อนอยู่ เรากำลังเปิดทางให้พระคุณและการชำระของพระเจ้าเข้ามาในชีวิต พี่น้องครับ อย่าหนีแต่ให้เราสารภาพ พระคุณของพระเจ้ายังมีพอเพียงสำหรับเรานะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่เต็มด้วยความเมตตา และความเมตตาและพระคุณของพระองค์มีมาถึงเราผ่านพระเยซูคริสต์ผู้ยอมสละพระองค์เองเพื่อนำการยกโทษมาสู่เราทุกคนที่กลับใจใหม่ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา แม้ว่าความจริงที่เกิดขึ้นนั้นจะทำให้เราเสียใจ แต่ขอพระเจ้าทรงให้ความรักของพระเยซูคริสต์และพระวิญญาณพระองค์จะโอบกอดผู้คนที่กำลังอยู่ในความโศกเศร้านั้น แต่หากเราเป็นคนที่กระทำ ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะกลับใจใหม่และนำเรื่องราวนั้นมาสารภาพกับพระองค์และจะมีความกล้าหาญที่จะนำเรื่องนั้นไปสารภาพกับผู้คนที่เราสร้างความเจ็บปวดให้กับเขาด้วยพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์จะนำเราก้าวสู่ความจริง เพราะความจริงคือพระเยซูคริสต์นั้นจะทำให้เราเป็นไทและปราศจากความกลัว ขอนำสันติภาพระหว่างเราและกับผู้คนกลับมาร่วมเจ้าค่ะ ขอนำสันติสุขที่มาจากพระองค์จะเต็มหัวใจของเรา ขอทรงโปรดเมตตาร่วมเจ้าค่ะที่ฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ